วันนี้ได้เวลามาขยับปมผมกันแล้วค่ะ น้องมดก็จะมาขยับทุกๆ สอง เดือนนะก่อนจะเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ
ก่อน
น้องมดก็มาเติมพลังกันด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือแม่นานี้ผ่านมาทีไรนะคะ
ร้าน
แวะมาตลอดเลยค่ะ อร่อยมากอิ่มแล้วออกเดินทางกันได้ แต่เอ๊ะก่อนจะไปนะคะ
แต่
วันนี้น้องมดจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ การดูแลใต้วงแขนของน้องมดเสื้อกล้ามใส่เดียวก็อกมั่นใจได้เพราะตัวนี้เลยค่ะ
ใส่มด
ครีมรักแร้คามูของบอสเนื้อครีมนะคะ
หนุ่ม
บางเบาค่ะ ซึมเข้าผิวไวมากๆ ช่วยลดกลิ่นกายนะคะ ลดตุ่มหนังไก่รักแร้เนียนกระจ่างใสน้องมดเองนะคะน่าจะใช้หมดประมาณ
น้องมด
สิบ กระปุกได้แล้วดีจริงก็เลยอยากมาบอกต่อค่ะส่วนเพิ่งมาถึงกรุงเทพนะคะ
ใช้ จาก
ก็เกือบเกือบสามชั่วโมงเลยค่ะ เพราะว่ารถติดน้องมดก็มาขยับปมผมที่นี่เลยนะคะ
น้องมด
ทาราแฮร์สไตลิสต์นี่ก็คือทำดีมากใครอยากต่อผมนะคะ
ที่
น้องมดแนะนำที่นี่เลยค่ะน้องมดเองก็ผมบางกรรมพันธุ์นะคะ
น้องมด
เส้นเล็กค่ะอยากได้ผมหนาๆที่นี่มาปีกว่าเลยนะคะ
ต่อ
ผมก็คือไม่มีเสียเลยก็จะมาขยับปมนะคะ
แล้วค่ะ
ทุกๆ สอง เดือนเลยพี่ช่างแต่ละคนก็คือบริการดีมากๆค่ะ
พี่
มาจนสนิทกันไปแล้วนะคะ ทุกครั้งที่มานะคะ ก็จะมีนัดจองคิวไว้ล่วงหน้าเพราะที่นี่ก็คือลูกค้าเต็มตลอดเลย
ๆค่ะ
แล้ววันนี้น้องมดมานะคะ
และ
ก็เห็นพี่ๆหลายๆท่านนะคะ มาเรียนต่อผมกันด้วย
เลิศ
ปังเลยนะคะ เพราะว่าทำดีจริง ๆ ค่ะที่นี่ ถ้าขยับปมอย่างเดียวนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้ว
วันนี้
เข้ากรุงเทพมานะคะ เพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยค่ะพี่ๆก็บอกว่าผมน้องมดนะคะ
และ
ลูกผมขึ้นเต็มเลยก็ไปยาเคราตินนมแพ้ไปด้วยนะคะต่อผมนะคะ
น้องมด ยิ่ง
ก็ต้องดูแลผมตัวเองนะคะ เป็นคูณสองเลยค่ะ